สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับผมโก้ที่ช่องกาโก้เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับลูกแมวนะครับเป็นลูกของดอลล่าเองนะครับหลังจากที่ดอลล่าคลอดลูกนะครับผมก็ เราก็เลี้ยงดูน้องแมวตัวเล็กนะครับ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูคลิปคอนดอลล่าคลอดนะครับผมสามารถกดดูด้านบนได้เลยนะครับโอเค สำหรับวันนี้เองนะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการลืมตาของน้องแมวนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนเด็กๆนะครับน้องแมวที่เพิ่งคลอดนะครับเขาจะยังลืมตาไม่ได้นะครับก็คือน้องจะปิดตานะครับทีนี้การกินนมของน้องเนี่ยน้องก็จะชัยหาเต้านมคุณแม่นะครับพอเจอเต้านมแล้วเนี่ยน้องก็จะงับดูดเข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น วิธีการที่น้องกินนมตอนที่น้องตายังไม่เปิดนะครับทีนี้เรามาพูดคุยกันว่าเอ้ยน้องแมวนะครับกี่วันตาน้องถึงจะเปิดนะครับผมก็โดย ระยะเวลาโดยประมาณ 10-14 วันนะครับน้องแมวหลังจากที่เขาหลับตาเนี่ยนะครับช่วง 10-14 วันเนี่ยน้องก็จะค่อยๆลืมตานะครับแต่ว่าการลืมตาของน้องเนี่ยจะยังแบบลืมตาได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วตาที่ลืมออกมาผมจะเป็นตาสีฟ้าเนาะน้องก็เหมือนแบบตายังเจริญได้ไม่เต็มที่นะครับผมก็จะยังเป็นตาสีฟ้าแบบนี้อยู่นะครับส่วนลูกแมวใครนะครับที่ผ่านไป 14 วันแล้วเนี่ยน้องยังไม่ลืมตานะครับก็แนะนำให้ใช้สำลีนะครับผมชุบกับน้ำอุ่นนะครับมาเช็ดบริเวณรอบดวงตาเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้น้องลืมตานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่แมวบางตัวอาจจะไม่ได้เลียลูกนะครับไม่ได้เลียตาไม่ได้เลียตัวอะไรเงี้ยนะครับทำให้ขี้ตานะครับของน้องเนี่ยไปแห้งปิดดวงตาไว้นะครับก็ใช้สำลีเช็ด ชุบน้ำอุ่นนะครับผมมาเช็ดรอบดวงตาได้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้น้องลืมตาแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้สำลีเช็ดแล้วน้องก็ยังตายังไม่ลืมตานะครับผมแนะนำให้พาไปพบคุณหมอนะครับผมเพื่อที่จะตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยน้องมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าทำไมถึงยังไม่ลืมตานะครับโอเคส่วนของลูกของดอลล่าทั้ง5ตัวนะครับก็ลืมตากันหมดทุกตัวแล้ว <laughs> ลืมตากันหมดทุกตัวแล้วไหมคะอันนี้2ตัวนะครับ ค่ะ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 โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามช่องกาโก้ไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีเทคนิคการเลี้ยงน้องแมวดีๆแบบนี้มาฝากจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับลูกๆของดอลล่านะครับผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย